มักบรรยากาศนี่เด้ เวลาเราเห็นฝนตกเรามักมักจักมันเป็นหยัง <laughs> แทมแทมแทมบ่บอกมันเขาสิปลูกหมักแตง <laughs> โอ้เพิ่นปลูกขุดแบบนี้เนาะ อืม แล้วล่ะทุกคน <laughs> ดอกกระเจียวเรายังโคลงโคงเคงอยู่ อืม กะจักคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่ ถ้ามันบ่พอก็ใส่คู่ที่ห้าเลย อาจจะปลูกบ่อนนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับสระเราเลย กราบสบายดีทุกคน มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำฝนนำกัน ฝนตกพอดีเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเนาะ หลังจากที่รัดเอาหัวดอกกระเจียวไปเทไว้มื้อนั้นเนาะทุกคน แล้วก็ให้น้องๆเขาขุดคูให้ เขาขุดเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่าเราบ่ทันละปลูก เพราะว่าเมื่อวานนี้พาทีมงานไปหาเล่นน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาปลูกดอกกระเจียวเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าปลูกไปแล้วนะ บ่เคยปลูกจักเทื่อ แต่ว่ารัฐก็เลยสิเอาสูตรของรัฐเองเนาะทุกคน แบบมาเอาขี้งัวในคอกนี่ไปใส่ขุมมาแล้วก็สิเอาหัวมันลงเลยเนาะทุกคน เอาแบบสูตรแบบเราเคยปลูกหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้คือฟ้าฝนเป็นใจหรือฝนตกแห้งแล้วทุกคน <laughs> เฮาน่ะเปียกหมดแล้ว เฮามาแต่โดนแล้วทุกคน <laughs> น้ำตาไหลไคหย่อยแล้วเอ้ยบ่แม่นเนาะ ฝนตกถึกตา <coughs> นี่อันนี้กองขี้งัวนี่ คูไว้คูไว้ เพราะว่าถ้าเราบ่ได้กวาดห่มไว้แล้วมันสิเปียกหั้นนะ เอาไว้ไปใส่อันไร่นา เอาแก่ไปใส่หลายเที่ยวแล้ว แต่ว่างัวมันหลายโต งัวสิบเจ็ดโตเนาะ ขี้มันก็หลายเด้นี่คือมื้อนี้ ไปกวาดอันนี้ เอากวาด เนี่ยทุกคน อันนั้นจะเป็นคอกเก่านะ กระปุกกล้วย อันนี้คอกใหม่นะทุกคน ถ้าเนี่ยเสาผูกงัวแล้วแหละก็ปลูกต้นไม้ได้เลย งัวเรามันมีหลายนะ ขี้งัวมันก็เลยหลาย มันก็เลยมีอันน่ะปุ๋ยเนาะ หรือว่าฝุ่นนั่นแหละ บ้านเราเอิ้นฝุ่น ภาษาไทยเอิ้นปุ๋ยบ่ ปุ๋ยมูลงัว หรือว่าปุ๋ยขี้งัวแหละ มีแต่ขี้งัวบ่มีขี้ควาย แต่ว่าเราเตะเบิ่งนะมันสิบ่ได้เปียกเลย มันแห้งเด้ ฝนตกแล้วบรรยากาศดีเลยทุกคน อืม มันดักอ้าวอยู่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเย็นนะเด้ เพราะว่ามันบ่ได้ตกมานี่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะว่านะ บ่แม่นสิว่าตั้งแต่สักมันตะโดนไปแล้วต้นไม้น่ะจนแห้งจนเหี่ยวเบิดบ่อนอื่นเขาเจ้าเก็บเห็ดบ้านเราบ่มีเลยเห็ดมันเหี่ยวเบิดต้นไม้น่ะฝนมันบ่ตกทุกคน แบบนี้แหละบรรยากาศบ้านเราเดี๋ยวเราไปกวาดเอาขี้งัวก่อนเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เราก็เริ่มเปียกแล้วตอนนี้ <laughs> บ่จักว่าฝนสิตก เด้ล่ะ ป้าฝนตกแห้งกว่าเก่า <laughs> บรรยากาศดีดิ บ่ได้ตากฝนมานี่ โอ้จักมันจะจะโดนปานใดแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์เราที่มันเปียกเนาะ เราบ่ได้ถือกันจอกมานำ อืมปิดกล่อง โอเคเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเนาะเอาไปใส่อัน ขุมมันก่อนสวัสดผมฝนตกตอนนี้แห้งผมผม <laughs> ฝนตกแห้ง <laughs> มันมาตั้งผู <laughs> เปียกแล้วทุกคน เอามาเปียกบ่ได้เนาะเพราะว่ามันตกแห้งเขาแห้งเขาตอนเขาย่างมามัน <coughs> มันบ่ได้มีผลได้ พอโดนๆไปเขาจักแม่นมาแต่สายจากกากกากแล้วก็เปียกเบิดบัดนี้นะ เอ้ยบ่ได้เตรียมการมา <laughs> เล่นน้ำฝนไปน้ำปะไปปลูกดอกกระเจียวมาเด้อทุกคน <coughs> คอแห้ง อันนี้สิเป็นอันน่ะเขาเอิ้นหยังเกาะแปลงเก่าหรือว่าบ่อนที่เราปลูกข้าวโพดเด้ทุกคน อืม <laughs> ลืม หามักนาวจนหัก โอ้ยโทษนะลูกแม่บ่ได้ตั้งใจมัวแต่เว้า ใส่เลยเนาะ เราบ่เคยปลูกต้นดอกกระเจียวจักเทื่อเคยแต่ไปหาตามโคกตามป่าหั้นเดะ จริงๆแล้วเราเห็นใน YouTube เขาขุดเป็นขุมเป็นขุมแบบนี้แหละ เขาก็เอาขี้งัวลงไปหั้นนะ เขาบอกว่าบ่ได้พิถีพิถันหยังมากมายเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่า ต้นไม้ที่ปลูกง่ายเหมือนต้นไม้มันเป็นหยังคือหวาน โอ้ ฝนตกบ่ได้แห้งแล้วทุกคนเนาะบ่มีหัด โอเคเนาะทุกคน แล้วก็บ่เคยปลูกจักเทื่อดอก ครั้งแรกเลยแหละนี่ <laughs> บ่ได้มาเบิ่งเนาะ <coughs> ว่าต้นดอกกระเจียวอยู่ ฝั่งไทยกับอยู่ Laos มันสิคือกันบ่ อันนี้น่ะสิเป็นอันน่ะ พันธุ์กระเจียวหวานเนาะทุกคน แบบว่า <coughs> ดอกกระเจียวนะเรากินแล้วมันสิมีรสชาติแบบฝาดนะนะ แต่ว่านี่เขาว่าเป็นพันธุ์หวาน อ้ายที่เราส่งมาให้นะเราว่าเป็นพันธุ์ดอกกระเจียวหวาน แล้วก็สิเอาทั้งหากมันลงนะทุกคนเพราะว่าเราบ่เคยปลูก แต่บ่ฮู้ว่าเอาทางใดมันลงนี่หากมันนี่ จะเอาลงนั่นนี่ ฝนตกมาแล้วคือแหมแท้บัดนี้ ป๊าด ป้าดห่อนอีหลีพี่น้อง ห่อนจนหลัดเหงื่อหย่อยสะสะเลย แล้วแล้ว มีหลานกับน้องชายกับน้องสาวมาเบิ่ง นี่ค่ะปลูกตามคูมันนี่ป้าดเมื่อย <laughs> มันแดดนี่แม่นะตอนเขาปลูกมันแดดมาตอนเขาเศร้าปลูกมันเศร้าแดด
คนตัวของที่
เออฝนตกเปียกแล้วมันแดดมันเมื่อยติ แดด
กกเองก็มี
เราปลูกแบบห่างกันซ้ำนี้ทุกคน
แบบนี้กก
ซ้ำนี้กกมน
มัน
ใบมนตัวนี้ซ้ำ ป้าที่ทุกคนเลย
อ้ากำลังปลูกดอกอะไรนะเทียบบ่
ตอนห้านัง <laughs> ว้าวคือแต่แต่กำลังปลูกระดอกออกเลย <laughs> แต่เราตัวดอกออก ป้ามันแดดได้บางใดในกว่ามันสิเมื่อย มื้อแรงจังสิมาหดมันเด่น
บอกว่าเขาแบบคนตกแล้ว
เป็นดอก หากฝนมันตกอยู่ตอนนี้ มันสิเริ่มสิมาอีกแล้ว
บินมาแล้ว
มือจนสั่น
โอ้มืดมันได้บ่
แซ่
โอ้บ่ตกดอก
มันบ่ตกเนาะตกก็ตก
ฝน
ตกบ่ตก
บ่แฮง
ตกแล้วเขาเอาลงเอาลงกันไปว่าฝนตกแห้ง
บ่ บรรยากาศฝนตกน่ะจะคือยามเดือนเก้าเดือนสิบแต่ว่าสภาพ
เอาไม่ได้อยากลงไปโตนหนองเดี๋ยวเลย
แต่ว่าสภาพขี้ดินน่ะดังด้าง
ไป
โอเคพามาดูทุกคนว้า
เดินบ่
อืมลิ้นบ่ว่าซั่น <laughs> ถึกใจขนาดยังบ่อิ่มบ่แล
โอ้โห ฮ้อนแฮงทุกคนแล้วแล้วเจ้ายังบ่แล้วนะยังยังอยู่ประมาณ คู่หนึ่ง ยังยังอยู่ทุกคนบ่ไหวแล้วมันมันแดดเออตอนแรกแล้วมันฝนตกตกแล้วก็แดดออก
เฮ็ดเครื่องบ่
แดดออกแล้วก็ไหม้เบิดนี่ฮ้อน <sighs> เบิดแห้งแล้ว
อธิบายนะ
เดี๋ยวเมื่อเติมพลังมากินข้าวก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ใครบอกให้มาปลูกตอนเที่ยงเนาะแฮ่ว่าแม่นนะคะปลูกก่อนเที่ยง
เออน้ำใหม่เรื่องก็น้ำใหม่
อยากให้ฝนตกเด้
วะ
ก็ต้องไปปลูกบ่ยาก
ก็น้ำใหม่ที่ได้ปลูกอยู่
บ่ยากปลูกบ่เขาบอกให้อันป้าไว้ให้มันตีแตกกิ่งแล้วก็ปงหักจังปลูก
เอ้าป้านั่นน่ะก็บ่ตายบ่
บ่ตายมันให้ก็งาม
เราปลูกไปเลย
มากินข้าว ฝนตกแห้งเติบพี่น้องหลังจากที่ลัดเมื่อกินข้าว น้ำแถวไร่นาเบิ่งเอารถ แห้งเสยเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิไปเก็บผักที่สวนลัดว่าสิต้มข้าวเปียกกินแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง ก่อนเราไปปลูกดอกกระเจียวว่าฝนตกห่ำมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> มีฝนมาเสยเนาะ ถ้าอีกคิดว่าฝนสิบ่ตกแต่คิดว่ามันสิบ่แห้ง บัดนั้นผัดว่าบ่จักฝนจักลม แห้งเอาแท้เอาว่านี่ ก็แม่นว่าเบาเกาะกับสาวร้อยลงเงินกัน <laughs> เบาเกาะคือสิแพ้ <laughs> เบาเกาะกับสาวลัดว่ามันบ่แห้งดอกฝนนะสาวร้อยว่าลงเงินบ่เบาเกาะเคยลัดไปตัดคลิปแล้วได้ยินในคลิปอยู่ เบิ่งแหน่ทุกคนหลังจากที่เราปลูกไปแล้วฟาดฝนเพิ่นทดให้เราเปียกคักอีหลีแล้วลัดลัดว่าลัดอ่าสิมาปลูกใหม่อีกมันยังเหลืออยู่เดะเนาะหลายเติบในกองๆอยู่นะ แต่ว่าลมฝนแล้วก็ลมแรงอีหลีจนเราบ่กล้าออกจากเรือนเลย ลมแบบไผย่างนี่ก็จนปลิวได้เลย อูกอูกอูกมาว่าเป็นตาย้านอีหลีเราก็เลยว่าโอเคบ่เป็นหยังปลูกมื้อใหม่ก็ได้ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าดอกกระเจียวมันหลายเนาะแต่ว่าคิดลัดคิดว่าคือสิติดเลยล่ะบัดนี้ เพราะว่าเราปลูกปุ๊บแล้วฝนตกห่ำปั๊บ ยังบักหลายคือเก่าอยู่ ได้ประมาณคู่สองคู่พู้นใดนี่ คู่ก็หมายถึงคันนาเนาะ ป๊าดคนไถนาก็ไถแล้วเนาะได้จักไร่บ่เนี่ย
ได้สองไง
ไถไว้เฮ็ดหยังไว้ไว้หว่านนะ
บ่ ใช้ฮุดไว้นำ
อืม
สองไงไง
ป๊าด เนาะ พ่อบอกก่อนนะไถนาไว้แล้วทุกคนไปไถแต่เช้าๆฝนตก เดี๋ยวไปเบิ่งกกอันนี้มันหักบ่เสียงดังครบเลยตอนลมแห้งๆอันมื้อเช้านี่นะ แต่ว่าตอนนี้มันเซาตกแล้วพี่น้องมีแต่ลมมันก็เลยแห้งเบิดแล้ว ประมาณเช้าเนี่ยตอนตอนประมาณตอนบ่ายเนาะตอนเที่ยงบ่ายไปแหละเบิ่งแน่นี่ อ๋อบักใหญ่อืมมันหักออกเบิดเลย ต้นนี้จักแม่นจักปีแล้วลัดจื่อบ่ได้นะทุกคน ป๊าดติ บักดังๆนี่ล่ะจนเตลิดอยู่ในเรือนน่ะทับ บ่ก่อนน่ะคิดว่าไม้อันกอไผ่บ้านหักที่แท้แล้วบ่แม่น เขาเอิ้นกกหอนแหนเนาะ เนี่ยมันหักเนี่ยนี่แหละเวลาฝนตกเขาจะหมอยไปหลีในเงาไม้นะ ในเงาไม้หรือว่าในห่มไม้วันนี้ลัดเห็นเนาะทุกคน เขาเอาไปเผาไผกินพ่อใหญ่เรากิน แล้วแบบคือหมักลิ้นไหม้แล้วอะ อันนี้เขาเอิ้นกกหอนแหนเนาะภาษาไทยเอิ้นกกหยังล่ะก็บ่รู้กันเบิ่งแหน่น่ะ หมากมันพลอย งามันก็พลอยเด้อ เออก็บ่พลอยปานใดเนาะแต่ว่าต้นใหญ่อีหลี มันมันบ่ได้ค่อยมีเดะแถวบ้านเรานะเด้ใบมัน ต้นใหญ่น่ะบ่ค่อยมีมีแต่ต้นเดียวในเรือนพ่อใหญ่อันนี้แล้วก็อยู่นาเรา แต่ว่าต้นอันนี้น่ะมันมักคน มันเป็นง่าไม้ที่แบบคือสิแม่นมันพลอยแรงเนาะมันจั่งหักง่ายเดะนะเบิ่งนะ ใจมันก็เป็นแบบนี้ นะทุกคนมื้อนี้คือสิบ่กินข้าวแลงละสิว่ากินเผลอแล้วแล้วก็แล้วเลยเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ตุ้ยก็เลยบ่อยากกินหลายเนาะทุกคนบรรยากาศดีเพราะว่าฝนตกมาแล้วนะเฮ็ดให้เรานี่สดชื่นบ่เหงาบ่เศร้าบ่ซึมบ่เมื่อยบ่ล้าบ่หยังอากาศเย็นแบบนี้เฮ็ดให้คนมีความสุขเนาะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือนอนหลับไวง่าย นี่ๆๆๆๆๆทุกคนมันเป็นเผลอ ยังวะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเออแม่นแล้วหน้าบ่ได้แต่งทุกคน ช่วงนี้เป็นสิวหลายละเลยบ่แต่งหน้า มันเป็นเพอไก่มะระอันเด้เราอยากกินอยากกินทุกคน อยากกินแต่โดนแล้วแต่ว่าสิแพงแหน่น้อยหนึ่งเนาะมันแบบมันมีตีนไก่แล้วก็มีซี้นไก่อะนะ ถุงละสิบห้าพัน อืมเนี่ยทุกคน แต่อยากกินแต่โดนละบ่คิดว่าอยู่บ้านเรามันสิมี อันเราเฮ็ดเองก็ได้อยู่แต่ว่าแบบมันต้องใช้เวลาหลายอย่างหลายขั้นตอนเนาะคันดีกินอยู่บ่หำ อ่ะบ่เข้าไป กินเพอบ่ กินเผ็ดยันแสบท้องมาเด้อทุกคน อื้อหือสั่นสั่นหิวข้าว อืม ครับ ที่สุดเลยเพอมะระ มะระหรือว่ามักห่าเนาะภาษา Laos เอิ้นมักภาษาบ้านรัฐเอิ้นมักสะไล อื้อหือ นี่เลยทุกคน มันแซ่บเกินคำบรรยายเลย จักมื้อสิพาน้องๆไปกินอยู่ร้าน
แซ่บแฮงแซ่บจนบ่มีบ่อนสิติเฮาบ่เคยกินจักเทื่อเฮาว่าอิหยังเฟอก็มีอันหยังเกาะขมๆนะหมักหยังเกาะแครอทบ่แม่นแครอท
มักสะไล
เฟอก็มีมันหมักสะไลแล้วก็มีไก่ คิดว่าโอ๊ย
มันบ่เข้ากันเจ้าแปลบ่
บ่คิดอะคิดว่าน่าก็บ่แซ่บนะบัดพอเราไปกินเราเป็นเป็นคนที่บ่กินอันอิหยังเกาะ
มักสะไลขมๆ
บ่เคยกินอันสะไลขมๆน่ะบ่กินเลยแต่ว่าเรามากินเฟอนี่นะเราซดใส่ซดใส่ซดใส่แล้วก็จนเบิด
ขนาดบ่ได้ปรุงยัง
<laughs> อันสะไลขมๆนะซดจนเบิดแบบมันเข้ากันเลย เป็นเฟอที่แบบว่าจั่งซี้
มันแซ่บค่ะว่าแซ่บกว่าเบิดในแบบเพอเลยไป
ส่ำ ส่ำกันบ่กับ เออแม่นเบิดกันนำกันเลย
มันเป็นซี้นไก่เด้เนาะ
เบิดเบิดในตระกูลเผอ
<laughs> เจ้าแปติดเพอก๋วยเตี๋ยวไก่มะระภาษาไทยเอิ้นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระภาษา Laos บ่รู้เอิ้น
รส รสชาติเดียวกันบ่กับอยู่ไทย
เพอมักสะไลอันเดียวกันเลย
เออจั่งซี้
ซ้ำกันเลย
เราบ่จำเป็นแม่น
ต้องไปกินอยู่ไทย
เราบ่ต้องมานั่งท่าย้านเผลอบ่ได้ใช้สิบ่ได้ไป
ตอนกล้ามาแต่ตลาดแล้วไปเสแวะซื้อเนาะเขาแซ่บอีหลี
อยู่บ้าน ลองชิมลองเบิ่งแต่เก่านะเขาเฮ็ดน่ะแบบ มีเขาเปิดร้านแล้วก็หลายอยู่แต่ว่ามันแบบ
รสชาติมันต่างกัน
ต่างอาหารต่างกัน
คือว่าความมักของแต่ละคนบ่มักบ่คือกันเด้ เรามักแบบเข้มข้นแบบนี้ ตีนไก่เราต้มแบบจนเปื่อยไปเลย
เปื่อยแบบซี้นไก่ก็เปื่อยเรากินน่ะพอดีแซ่บ
อืม เรามันก็มาแต่ไทยเดะเรามาเราเปิดร้าน
เออเราเราบอกว่าเราก็อันไทยแล้วก็ออก Laos แหน่เนาะ
อืม
เราเรากัน
อืม
มาจนแนมเบิ่งหน้าแนมเบิ่งหน้าแนมเบิ่งหน้าเจ้าของร้านสองเทื่อว่าคนเราเป็นคน
แซ่บ
Laos หรือคนไทย
แซ่บอีหลีเนาะไปเนาะ
เออแซ่บ
บ่ได้ไกลค่ารีวิวดอกแต่ว่าค่าความแซ่บมันเกินคุ้มแล้ว สิบห้าพัน
ห้าสิบบาท
ประมาณสี่สิบห้าบาทนะเจ้า
สี่สิบห้าบาทเนาะ บ่ฮอด
ประมาณนี้จักแหละค่าเงินตอนนี้แพงแหละมันแพงนะ
สั่นก็สี่สิบบาท
ประมาณสี่สิบบาทนี่แหละ
แสนสี่แสนเก้าสิบสี่แสนเก้าพัน
เฮ็ดหยังก็บ่พอแล้ว <laughs> ฝนตกลมมา แดดออก ตอนนี้คือเงียบแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้วทุกคน ประมาณตอนเช้าแล้วมันจะสิตกใหม่ฝนเนาะ
จาก จากผ้าห่มก็ยังบ่ได้ตุ
จนเช้าแปจนบ่ได้ตุ่มผ้าห่มพี่น้องเอ้ย
คันเมื่อคืนมันหนาว
ฝนตก ห้ำหยิหยิหยิอยู่ฝนมารินยามเดือนนี้เนาะ ปกติบ่ได้รินจักเทื่อเดะ
ลิ้นบัดมือบัดคืนเนาะ
อืม
ลิ้นผัดบ่พอแห้งๆ
เดี๋ยวพู้นแหละพี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันเป็นต้น เป็นดอกลัดจึงเบิ่งว่ามันเป็นอะไรเนาะ ดอกกระเจียวมันจะเป็นสีแดงสีขาวสีเหลืองสีหวานเค็มจืดผาดนั่นแหละก็ถ้าเบิ่งเนาะทุกคน ปลูกผักก็ต้องหวังผล จีบคนก็อยากได้เป็นแฟนแฮ่ <laughs> บ๊ายบายทุกคน